สารคาม สาระแคว้น นามขาน ภูมิเผ่าชาวอีสาน สถิตยั้ง บอกกล่าวเล่าตำนาน เน่าเนื่อง สืบต่ออดีตแต่ครั้ง หนึ่งเบื้อง บรรพชน มหาสารคามเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินอีสาน บริเวณลุ่มน้ำชีที่ต่อเนื่องกับลุ่มน้ำมูล จึงเป็นส่วนหนึ่งในยุคสัตว์โลกล้านปีในอุษาคเนย์ กระทั่งเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์มีหลักฐานที่กล่าวถึงการตั้งชุมชนของคนมหาสารคามเมื่อ 3,000 ปีมาแล้ว ที่ชุมชนบ้านเชียงเหียน หมู่บ้านปั้นหม้อของชาวบ้านหม้อตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคาม นอกจากนี้มหาสารคามในอดีตยังมีความสำคัญด้านศาสนา ดังหลักฐานทางโบราณคดีที่ปรากฏอาทิ พระธาตุนาดูน กูสันตรัตน์อำเภอนาดูน กูบ้านแดงอำเภอวาปีปทุม และปรางกูตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามเป็นต้น ยามยนเมืองยิ่งยั้งใจยวน ยิ่งชอบและยิ่งชวนเสน่ห์แท้ อีสานกลิ่นอายอวนในอก อบอุ่นใจบ่แท้พ่ายแม้นพิมานสวรรค์ ลุวันอังคารที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2408 ตรงกับ1ค่ำเดือน 10 ปีฉลู ในห้วงเวลาของแผ่นดินรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แห่งราชวงศ์จักรี ทรงมีพระบรมราชโองการความว่า เจ้าพระยาภูธราภัย พร้อมกับเจ้าพระยานครราชสีมา ไล่เลียงและทำแผนที่เมืองจะตั้งใหม่ เห็นการไม่เกี่ยวข้องแก่บ้านเมืองใดแล้วจึงโปรดเกล้าขนานนามบ้านลาดกุดนางใหญ่เป็น เมืองมหาสารคาม พระราชทานนามสัญญาบัตรประทับพระราชลัญจกร ตั้งท้าวมหาชัยเป็นที่พระเจริญราชเดชเจ้าเมืองทำราชการขึ้นแก่เมืองร้อยเอ็ด ให้พระราชทานท้าวมหาชัย ผู้เป็นที่พระเจริญราชเดชเจ้าเมืองมหาสารคาม แผ่นดินอันเรืองงาม นามมหาสารคาม จึงสุขสงบร่มเย็นใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารแห่งพระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรี นับเป็นเวลา 150 ปี แห่งการสืบสานคุณค่าอันงดงามของแผ่นดิน สืบปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช 2558 ชาวจังหวัดมหาสารคามได้รวมใจแห่งความจงรักภักดีอันเป็นหนึ่งเดียวกัน รังสรรค์งาน โรดฟ้า 150 ปี มหาสารคาม แผ่นดินเรืองงามใต้ร่มพระบารมี และกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ 150 ปี แห่งการสถาปนาเมืองมหาสารคามขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ตลอดปีที่ผ่านมา ร่วมเฉลิมฉลองคุณค่าแห่งเกียรติยศของแผ่นดินอันเรืองงาม นาม มหาสารคาม ดินแดนแห่งพุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร ในงาน โรดฟ้า 150 ปี มหาสารคาม แผ่นดินเรืองงาม ใต้ร่มพระบารมี และกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ 150 ปี แห่งการสถาปนาเมืองมหาสารคาม 21-23 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 ณ อุทยานการเรียนรู้มหาสารคาม อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม สืบคุณค่า ตำนานเมือง เรืองโรดฟ้า มหาสารคามงามสง่า สกลศรี สุขสงบร่มเย็น ใต้ร่มพระบารมี 150 ปี สถิตล่า สถาพร